I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
ฮัลโหล สวัสดีด้วยนะครับ คุณกำลังรับชม MR_DAR ROCKER นะครับ ตอนนี้กำลังอยู่กับเกม Minecraft ผมอยู่ใน เอ่อหนึ่งอันหนึ่งคิดก่อนคิดก่อนผมไม่ได้อัดนานนี่ลืมตายตัวเองเนี่ย โอ้โหเฮ้ยทำไมตรงนี้แหลก เดี๋ยวไปตรงนี้ก่อน อ่ะ ก็สวัสดีด้วยนะครับคุณกำลังรับชม MR_DAR ROCKER นะฮะ ตอนนี้กำลังอยู่กับเกม Minecraft อยู่ใน Let's Play ของผมนะครับ วันนี้ก็จะมา เอ่อ มาเล่น ใน เซฟของผมนะครับ ซึ่งมี มีอะไรโผล่มาใหม่ไม่รู้ นี่ฮะ นี่ห้องนี้นะครับ มีบ้านเพิ่มมาใหม่ อ่า ติดกับบ้านหลังสองเลย นะ โอเค ก็ไม่ได้อัดอย่างนานน่ะ โอ้โห สี่วัน ไออะไรคลิปสกายวอลก็ยังไม่ถึงห้าวันเลย รู้สึกว่าอยากอัดมาก วันนี้ก็วันศุกร์นะครับ วันนี้ไม่ได้ไปเอ่อโรงเรียนนะ โอ้ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะ อันนี้คืออะไร มันก็คือ เอ่อ ห้องปรุงยา ผมทำรอไว้ก่อนเลยนะฮะ ซึ่งทำไมต้องทำรอ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปสร้างที่หลังมันจะช้านะครับ ผมเลยสร้างไว้เลย สร้างรอไว้เลยนะฮะโอเคสอม อ่า ถามว่าไอ้บล็อกสีส้มเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่มันต่อไปทางเรื่อยๆอ่ะ มันเป็นอะไร มันคืออะไร ก็คือผมได้สร้างทางไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะฮะ ได้สร้างทางไปหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อ่า แต่ว่าหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ไม่เจอแล้วอ่ะ ก็คือตัวเกมของ หนึ่งจุดแปด เนี่ย มัน มันลบออกอ่ะ ลบหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ออกเหลือแค่ เอ่อ ไอ อะไรวะ ไอพีระมิดนะฮะ ก็จะลำบากนิดนึง โอ้โห หมู่บ้าน เอ็น พี ซี แต่ของยังอยู่เหมือนเดิมนะ อ่า เดี๋ยวกลับบ้านไปเปิดของให้ดูเลย หลีกเลี่ยงการแหลก ไปชิบเงยหน้าขึ้นฟ้า อ่ะ อ่า บ้านก็เดิมๆ โหแหลกมาก นี่ครับ ของก็ได้ประมาณนี้ โอ้ขวานชอปเปอร์นี่ยังไม่ได้ทิ้งนะ โอเค ไป ไปกันดีกว่า รู้สึกว่าอยู่บ้านหลังสามนี่แหลกมาก ไม่รู้แหลกอะไร เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ปรับเป็น hard นะครับ ระดับความยากเป็น hard ก็จะหิวง่ายนิดนึง แอปเปิลทอง เออ part ที่แล้วเรา craft แอปเปิลทองไว้ หรือเปล่า ใช่ปะ แต่ที่รู้ได้ทองมาแอปเปิลทองสองอันอะ สองลูก อ่ะ วันนี้จะมาทำอะไร วันนี้เราจะมา เออ เล่น Minecraft นี่แหละ แต่ว่ามาทำอะไรดี สร้างบ้านสร้างไปแล้ว จับหมูเลยไม่ได้ทำเลย ถ้างั้นเดี๋ยว ไอ้จับหมูเดี๋ยวเราทำที่หลังดีกว่า อ่ะ เฮ้ย หืม ติด โอเค ซึ่งหมูมันอยู่ใกล้ๆบ้านผมอะเนี่ย แต่ว่ามันจับไม่ได้อะ ทำไงดี ซอมบี้ก็ไม่ค่อยเกิดด้วยสิ นะฮะ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ซอมบี้ไม่ค่อยเกิด นะครับ อ่ะ เรามาพูดคุยกันนิดนึง อ่ะ ใครมีเหมือนมีคนบอกว่าอยากเห็นหน้าผมนะครับ ก็คือ เอ่อ ผมไม่บอกนะครับ แต่ว่าจะ มาบอกกันที่หลังนะฮะ อ่ะ ผมบอกเลย เอ้ย บอก อ่ะ เราทำเป็นเกมดีกว่า อ่ะ ถ้าเกิดใครหาผมเจอให้ยี่สิบ ถุย ไม่ใช่ นะ อ่ะ ก็คือผม อ่ะ ถ้าเกิดใครรู้จัก เอ่อ ธนกิจทีวี นะฮะ อ่ะ ใครรู้จักธนกิจทีวี โอเค ใครรู้จักธนกิจทีวีนะฮะ ก็ ผมอยู่โรงเรียนเดียวกับเขาเลย อ่ะ ไม่บอกว่า ไม่บอกชื่อโรงเรียนนะฮะ ถือ ถ้าเกิดบอกชื่อโรงเรียนไปเป็นการแบบ โห แบบมันง่ายเกินไปอ่ะ นะฮะ ผมเลยไม่บอก กลายเป็นมินิเกมไป <laughs> อ่ะ ถ้าเกิดใคร แบบว่า เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเกิดใครอยู่ ชลบุรีนะฮะ ก็ส่วนมากก็จะเจอ จะรู้ จะ จะรู้อย่างเดียวชื่อโรงเรียนนำหน้าด้วยปอปากรรม ไม่ใช่ เออ ถูกแล้ว นะฮะ โอเค ผมบอกแค่นี้นะครับ ถ้าเกิดอยากเจอหน้าผม อยากเห็นหน้าผมนะฮะ อ่ะ อยู่โรงเรียนกับ คุณธนกิจทีวี นะฮะ โอเค วันนี้ก็จะมา สร้างอะไร อีก สร้างอะไรกันดี อืม ส่วนมากจากสร้างห้องเก็บของอ่ะ เอาตรงนี้เลยไหม เดี๋ยวทำไม frame rate เหลือสิบเอ็ด ป้าเอ๋ย frame rate ตกนะฮะ เดี๋ยวนะ อยากสร้างห้องเก็บของจริงนะของเรารู้สึกว่าจะเต็มมาก เต็มเยอะด้วย ไม่ใช่น้อยๆ อ่า โอเค เออ น้ำ infinity แล้วก็อยากจะทำนะ แต่ว่าน้ำบ่อน้ำนี้ก็มีอยู่แล้ว เฮ้ย ตอนนี้มาคิดกันก่อนดีกว่า สร้างห้องเก็บของนี่มันก็ เดี๋ยวไปสร้างที่หลัง part part อื่น ตอนนี้ อันนี้ก็ part เจ็ดละ นะ โอเค เนี่ย ถ้าเกิดได้หมูมานี่โหดเลยอะ โอเค เนี่ยเอา เอ่อ อ่ะ โอ้โห อยากได้มาก เจ้าหมูน้อยเอ๋ย เดี๋ยว อยาก อยากรู้ของอ่ะ ในนั้นมีของอะไรบ้าง มีสติ๊ก เอามาก่อน อ่า ถ้าเกิด ใครอยากดู ใครอยากดูผมเล่นสกายวอลนะฮะ อ่า ก็ เดี๋ยว ก็มาพิมพ์บอกใน เอ่อ ในใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก็สามารถพิมพ์ได้ นะ อ่ะ เดี๋ยวไปดู หมู่บ้าน เอ้ย ไปดูพีระมิดกันดีกว่า นะฮะ รู้สึกว่าทางนี้ อยากไปเหลือเกิน นะ ผมก็ได้เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ เหมือนมาผิดทางแล้ววะ อ๋อ ถูกแล้ว ถูกแล้ว อ่ะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นแบบ ที่รวมแบบพวกหมู วัว แกะ แต่ไก่ไม่มี อ้าว เนี่ย วัว แกะ เอ้ย หมู เอ้ย ไก่ เออ ไก่ไม่มี อืม ตรงนี้เป็นไรไม่รู้มาแต่ละทีก็จะกระตุก อ่า อ่ะ ไม้เริ่มเปลี่ยนสีละ แสดงว่าไม้หมด นะครับ อ่า ถ้าเกิดใครอยากดูผมเล่น อาร์ พี Repair Team นะครับ ก็ ตอนนี้ยังไม่ว่างนะครับ ถ้าเกิดว่างอีกทีก็วันเสาร์อาทิตย์ วันพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับ วันที่ผมอัดก็เป็นวันศุกร์ อ่ะ นี่ฮะ ถึงแล้ว นะ นะครับ ดูเหมือนว่า หนึ่งจุดแปด มันจะแบบลบ ลบหมู่บ้านทิ้งนะ รู้สึกว่ามันจะใช่ด้วยอ่ะ เนี่ย ดูดิ อันนี้มันเป็นรอยที่ผมขุดไว้อ่ะ เออ โอเค ยากลำบาก อันนี้ก็เหมือนว่าเป็นรอยที่ผมต่อใช่ป่าวะ ไม่น่าจะใช่ อ่ะ เดี๋ยว วันนี้เราจะมาสร้างฟาร์ม sugar cane กัน สร้างฟาร์มต้น ต้นไผ่ แล้วก็ ฟาร์ม เอ่อ เนี่ย ฟาร์มไอ้กระบองเพชรเนี่ย อ่ะ ขอประมาณสี่อันพอ โอเค ครบละ อ่ะ ขอทรายหน่อย โอเค อ่ะ เราจะสร้างไว้ตรงไหน สร้างฟาร์มไว้ตรงไหน ก็จะสร้างฟาร์มไว้ แถวนี้ก็อยากจะสร้างนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้มา จะมาอีกทีก็ ประมาณ part สิบเก้า สิบเจ็ด ประมาณยี่สิบ <laughs> โอเค เอ่อ ซีซั่น ซีซั่นต่อไปนะครับ ก็จะเป็นแบบ ซีซั่น Let's Play นะฮะ จะมีต่อเรื่อยๆ นะ อ่ะ โอเค ถ้าเกิดใครอยากรู้นะครับว่า ทีมของเรามีกี่คนนะครับ เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวจะมีคลิปมาบอกอีกทีนะครับว่า คนในทีมเรามีกี่คนแล้วก็จะแนะนำชื่อกันเลย แนะนำตัวด้วยนะว่าคนนี้เข้ามาตั้งแต่ตอนตอนไหน เอ้ย ตอนไหน นะฮะ อ่า อ่า ถ้าเกิดใครรู้จัก เอ่อ คุณ ดอมินิกแปด เออ ดอมินิก <laughs> ดอมินิกนะฮะ ก็จะเป็นคนที่เข้าแบบ รู้สึกว่ามันเขาเอ้ย เขาสนใจในทีมของเรา อ่ะ ผมก็ให้เขาเข้ามา แล้วปรากฏว่าเขาอยู่โรงเรียนเดียวกับผม อ่ะ ก็ เออ จัดมา โอเค ถ้าเกิดใครอยาก อยู่ทีมเรานะครับ ก็ มีกฎนิดนึง นิดนิดนิดเดียวนะฮะ <laughs> นิดเดียวนะครับ คืออะไร ก็คือกฎแรกต้องมี ช่อง YouTube เป็นของตัวเอง อ่ะ กฎที่สอง คนในทีมเราทุกคนต้องอัดคลิปอ่า อ่า ถ้าเกิดคนในทีมของผมบางคนก็ไม่ได้อัดคลิป แต่ว่าทำไมถึงเข้าได้ อ่ะ เพราะว่าอันนั้นแบบเป็นข้อพิเศษ อ่ะ ไม่ ไม่ได้เอาเงิน ไม่ได้เอาเงินนะ <laughs> ก็คือแบบว่าเป็น เป็นเพื่อนผมอยู่แล้ว อ่ะ ผมก็อนุโลมให้ อ่ะ ก็อยู่ไป อ่ะ อยู่ อยู่ไปก็ต้องคือแบบว่าต้องมีกฎนิดนึง สำหรับคนที่เข้ามาแล้วต้องอยู่ อ่ะ ถ้าพอเราเรียกมาถ่ายก็ถ่าย ต้องมาถ่ายด้วย ด้วยกันนะครับ นะฮะ ก็คือแบบว่าถ้าเกิดมีวิดีโออะไรก็เอาลงหมดเลยนะฮะ โอเค ถ้าเกิดวิดีโอแบบอันนู้นอันนี้ อ่ะ สนใจเอาลงอย่างเดียวนะครับ ถ้าเกิดเป็นผมนะ เอาลงอย่างเดียว อ่ะ เรามาแง่ตั้งนานละ เอ้ย โอ้โห ตะกี้ คอมมันค้าง เออ มันค้างอีกแล้ว เดี๋ยวนะ มันเป็นอะไรหรือเปล่า โอ้โห ตะกี้คอมค้าง เดี๋ยวผมไม่อยากใช้อันนี้เลยอะ ไอ้ที่ขุดที่ผม เนี่ยนะ ไอ้พวกเนี้ย รู้สึกว่ามันไม่ดีอะ เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อน ปึ๊บเก็บ เป็นเรนเหลือเก้า เอ่อ อ๋อ อ่ะ frame rate ก็อยู่ประมาณยี่สิบ พอใช้ได้อยู่ เอ่อ เดี๋ยวนะ ที่ขุดแบบแร่ๆไม่มีเลยอ่ะ มีแต่ที่ขุดแบบต้องค้าเอาก่อน อ่า เดี๋ยว เด็กอยู่ไหน อ่า อยู่นี่ อ่า ขอหนึ่งอันพอ อ่า นี่เราจะมาโชว์วิธีการตีบวกนะฮะ ไป ขึ้นไป อ้าว มีเวลเจ็ด กำละ อ่ะ สน ไม่อยากได้ เอ่อ อย่างอื่น <laughs> อ้าว อะไรเนี่ย พอปรับ พอปรับตรงนู้น ไอ้ตรงนู้นไม่แหลก ไอ้ตรงนี้แหลก อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวนะ อ่ะ มา โอ้ frame rate ขึ้นสามสิบ อ่ะ วิธีการแบบตีวงของผมนะฮะ เอ้ยผิดอัน <laughs> ผิดอันผิดอันเฮ้ยผิดอันไม่ใช่นี่ อ้าวไม่มีลาพิษกรรมโทษ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องไปขุดลาพิษมาใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวดูขอไปขอกลับบ้านไปดูแบบ อันนั้นก่อน อืม พอมาตรงนี้ก็แหลก ปรับตรงไหนลื่นตรงนั้นไปตรงไหนแหลกตรงนั้นอ้าวโหเหลือเจ็ด เหลือเก้ากลับแล้ว ไม่เอาเอาลาพิษอยู่นี่อ่า อ่ะ แบ่งครึ่งไว้ เอาอะไรวะ เอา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 อยู่อยู่ดีก็ลื่น <laughs> งงเอ้ยเอ้ยสิบเอ็ดหลีกเลี่ยงจากบ้านหนึ่งฮะ หลีกเลี่ยง เดี๋ยว เราต้องนอนก่อนฮะ ให้มันเช้า เดี๋ยว ฮึบ ยังไม่ยังไม่มืด ยังไม่มืดตรงไหนวะมัน อือหือไม่มืด โคตรไม่มืด เดี๋ยวเรารีบอัปเกรดกัน ฮึบ อืมทับไป กดไปสามทีฮะหนึ่งสองสาม อ่ะ โอ้อ่ะเอาเอาอันเดียวก่อน อ่ะอันนี้ โอ้มันมีแต่เวลขึ้นเก้าอ่ะ ไม่ค่อยดีอ่ะถ้างั้นนอนก่อนเลย เฮ้ยจะ อ่า โอเค สร้างสร้างกระบองเพชรสร้างฟาร์มกระบองเพชรยังไม่ได้สร้างเลย นะ โอเค เราจะสร้างตรงนี้ใช่ไหมอ่า เดี๋ยว อ่าประมาณนี้ได้ ผมขอคราฟไม้หน่อยนะฮะ อืม ยังออกแบบไม่ได้ เดี๋ยวอ้าวตรงนี้ก็มีทรายอยู่แล้วนี่หว่า ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอปลูก ต้นกระบองเพชรกลางน้ำเลยกัน โอเคเป็นการแบบว่า อยู่คนละที่กัน นะถ้าเกิดอยู่ติดกันมันก็จะมี บางต้นที่ เอ่อมันโดนกระบองเพชรแล้วมันหายไปเลยอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูเช่นสติ๊กนะฮะอ่ะ มีสี่อันผมโยนไปเข้ากระบองเพชรหนึ่งอันอ่ะแล้วเราลองเก็บดู เก็บไม่ได้ครับ นะฮะ เป็นเพราะกระบองเพชรทำลาย เอ่อ ไอเทมอันนั้นไปแล้วนะฮะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ เหมือนเป็นถังขยะใหญ่ เป็นถังขยะได้อะ แต่ว่าถ้าเกิดเรากดพลาดของก็หายเหมือนกันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำตรงนี้ เป็นที่ปลูกไผ่ เขาบอกว่าปลูกไผ่ใต้ดินได้ใช่ไหม เออ เฮ้ย ปลูกไผ่ใต้น้ำได้ ว้าว กำแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ อ่ะ ขุดตรงนี้ วางไม้ตรงนี้ อืม เอ่อ วางนี่อีก โอเค เดี๋ยวนะ ผมจะเอาแบบเป็นทีละฝั่งทีละฝั่งอ่ะ ให้มันสวยๆ อ่ะ ตรงนี้ วางขึ้น วางขึ้น อ่ะ เอาสุ เอายาวประมาณนี้พอ อ่ะ คนดูนะครับ ถ้าเกิดคนดูแล้วสงสัยว่าผมสร้างอะไร นะฮะ ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงเลย ผมสร้างมั่ว ไม่ได้ ไม่ได้เอาแบบใคร พยายามจะ หลีกเลี่ยงการเลียนแบบนะฮะ นะ ไอ้ตรงนี้ก็ไหลมา วางได้ไหม อ่ะ วางได้ โอเค ปึ๊บ จะมีที่เก็บกระบองเพชรด้วย ฮ่าฮ่า โหด เดี๋ยวผม ผมไม่ชอบน้ำอย่างนี้ว่ะ เดี๋ยวนะ ทางที่ดีผมขอขุดตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวสร้างกล่องครับ เป็นสแลบ ปึ๊บ อ่ะ พอผมไหลปุ๊บ ก็จะมาอยู่ตรงนี้ อ่ะ เช่นผมตบไผ่แล้วมัน แล้วมันร่วงมาตรงนี้ อ่ะ ไผ่ก็จะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะไหลไหลมาเรื่อยๆ ก็จะมาชนแบบสแลบตรงนี้ อ่ะ โอ้ ก็คือเป็นการแบบ มาจุดรวมของ เฮ้ย แต่นี้ทำไม่ได้อะ ต้องทำให้น้ำไหลมาอย่างเดียว เฮ้ย วางผิด อ่ะ โอเค ไม่เป็นไร เอ๊บ เราก็ตีตรงนี้ออก เอ๊บ นี่ก็ได้แล้ว นะครับ วิธีการสร้างแบบ กระบองเพชรแล้วก็ไผ่ง่ายๆฮะ โอ้โห อ่ะ นี่ นี่นะครับ สร้างเสร็จเรียบร้อย เอ่อ อ่ะ ผมขอสร้างตรงนี้เป็นทางเข้า อ่ะ สร้างตรงนี้ทางเข้า โอเค อ่า อาจจะไม่สวยนะครับ แบบรกๆนิดนึง อ่า เดี๋ยว part ต่อไปผมก็จะมาสร้างหลังคาละ อ่ะ โอ้โห เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งกล่อง อ้าว กล่องคราฟอยู่ใกล้ๆ โอ้โห บ้า บ้าไปแล้ว อ่า เดี๋ยวขอสร้างกล่อง กล่องเชสแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ วางตรงนี้เลย อ่า อ่า ไม่ทันใจ เอาไปสองกล่องจัดให้ เออ อ่ะ อืม กล่องเดียว อ่ะ นี่ครับ สองกล่องเรียบร้อย โอเค ใส่ไป ที่เหลือก็รอให้มันโตฮะ พอโตแล้วก็ เรียบร้อย เรียบร้อยเลย อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำ เป็นทางอย่างนี้ นะฮะ อ่า ทำไมถึงผมต้องแบบต้องวางน้ำไว้ใกล้ๆ เพราะว่าถ้าเกิดผมเผลอ เอ่อ มันบล็อกมันตกไปอย่างเงี้ย อ่ะ ก็จะเป็นการเสี่ยงดวงนะฮะ แนะนำไว้สร้างเป็น อ่ะ ยังไงก็ได้อะ แต่ผมมั่วเอาอะ อย่างเงี้ย เออ ดูมันดีกว่า อ่ะ เฮ้ย เจ็บเงี้ย อ๋อ ตรงกลางก็น่าจะเป็นแบบที่ปลูก ผัก นะครับ อ่ะ ทางนั้นเดี๋ยวเรา อ่ะ มีดินอยู่ละ เอาดินมากบเลยดีกว่า อ่ะ ตรงนี้ก็ยังมีน้ำอยู่ เดี๋ยวทางนั้นผมขอวาง ตรงนี้ อ่ะ ตามตรงนี้พอ เอ่อ ไอ้บ้าน ไอ้ห้อง เรียกว่าบ้านหลังนี้ดีกว่า บ้านหลังนี้ผมก็ยังไม่ใช้นะฮะ เดี๋ยวขอสร้างไอ้นี่หน่อยเถอะ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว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  อ๋อ ภารกิจฟาร์ม หึ เราสร้างไปแล้วไม่ใช่หวะ อ้าว กลับแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเอาอุปกรณ์วางข้างบน เดี๋ยวผมขอไปตีหญ้าเพิ่ม นะฮะ เอาตี โอเค เดี๋ยวผมขอ เอ้ย เดี๋ยวช่วงนี้ เดี๋ยวขอเป็น รี เอ้ย เดี๋ยวขอเป็นสปีดคลิปนะครับ ตอนที่ผมไปตียาตรงนี้ออก ตีหญ้าตรงนี้ออกนะฮะ โอเค ประมาณนี้พอ สิบหก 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 เมล็ด สิบหก อันนะฮะ เอาแค่นี้พอดีกว่า เดี๋ยว คนดูจะเบื่อเอา อ่ะ โอเค วางวางเลย โอเค เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่ะ โอเคนะครับ ถ้าเกิดใครชอบ เอ้ย จบคลิปเลยนี่หว่า อ่ะ อ่ะ อันนี้ก็มาเป็นคลิปแบบ อ่ะ คิดถึงคนดูเลยนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนวันศุกร์ นะฮะ โอเค ไปละ อ่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กด Subscribe ถ้าเกิดอยากให้เพื่อนรู้จักเราด้วย กดแชร์ นะครับ ถ้าเกิดอยากรู้ หรือถ้าเกิดอยากเห็น เอ่อ อยาก รู้จักแบบ คนในทีมของผมนะครับ เดี๋ยวจะคลิปหน้า เดี๋ยวจะมาอัดให้ดูกัน นะฮะ โอเค สำหรับวันนี้ขอขอลาไปก่อนนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ อ่า โอเค ไปละ เออ นอนเนี่ย